เออสะอาดดีนะตรงนี้
อืมใส่สุด
บ่จัก นะครับ
ที่ล่านะ
ไอ้ตัวนี้ดิ
หลุ่มเนาะ
มีสองอัน กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคน สบายดีโอ้โหไก่เลยกะ สบายดีย่ามประมาณสองโมงสามโมงทุกคน เว้าสิลงดำหน้าแล้วพอเพิ่นเอามะม่วงมา มะม่วงมาไว้กินดำหน้านี่ มะม่วงดิบมะม่วงก้นซอด ล้างไว้กินบัดยามขึ้นมาแต่ดำหน้าเมยๆ ดำหน้าก็ยังประมาณสองสามมื้อทุกคนเอ้ย ประมาณสามมื้อไปแหละ จังแล้ว ฟ้าดังตึงๆอยู่บนโต๊ะแกเธอมีแต่ดูบน้ำเซอ ไปไปล้างมะม่วงก่อนเดี๋ยวลงไปลกกา
อันที่งาฮักเนาะ
ล้างมะม่วงก่อน
ร้านในรุ่นเลย
กินส้มทุกคน หน่วยซุกไปเลย บางหน่วยกันเละแล้วมันสุกสุกแห้ง
ไอ้ตัวมาฮอดสิละลาย
ไปจ้ะ
ออกไปสวรรค์มาลาดเอาเฮาด้วยพ่อว่า ขี่รถมาเลยว่ะรถมาได้ไปฮอดกุจางก็ยากอ่ะ แล้วจะโอดเรื่องเฮียนมาบ่ทัน โอดมา
มะม่วงก้นซอดมะม่วงดิบนี่ กระดังมา ตกมาแล้วเทวดาเอ้ยพอไปได้ดูน้ำ
ลงแล้วเนี่ย
ลงลกก้าชอบเดียวนะมือเด้อ
โตคนมดตาแล้วนะมือแรง
คนละมัดละเด้อร้อยเดียวคนละไม้คนละมือ บุเกินบ่ปีนี่แล้ว
โยขันกระเถนหาเฮ้ยเลยเสียมืออื่นกันแล้ว เฮ็ดเส้น
อ้าวพวกด่าด่าสุดยอดมัน
ด่าเบิ่งเขามาดูมาเบิ่งแล้วเขาจักกันบ่
เออเฮ็ดเช่นนะบุมาตั้งแต่เฮ็ดเช่นเนาะ บุมาแล้วก็บุมาไปหาโทษว่าเขาแค่นี้
เขาก็จัก
อ้าแม่บักดิหม้อทอดไข่แล้วมีแต่น่ะมีแต่มด
เขาก็จัก เขาก็บ่ยึดปะเลอะแล้วคำคนแนวนั้นเนาะไปหา นี่ก็ล่างกินมือนึง เลอะเลยมันแน่นๆอยู่กินชม
เดี๋ยวนะ
มะม่วนมาละ
เนี่ย
มะม่วง
เบิ่งเบิ่ง
ล้างไว้
เอ๊ะพูดนะนะ
มีด
เสือปะนี่
ไม้แมวมี
ด้วยค่ะ
พอดีกินนะมันโมก้นช่วง เลือกตัวซุกไว้ตั้งห้า
ลงลง
มีผีเลยยาย
เลยเครื่องเครื่องนะเนาะพอดีแซ่บ
โอดิโน่
ป่าเถียนให้เช่น <laughs> หมูพันไม่แล้ว
แล้วออกไหม
โอ้ว่ามีเบาะเข้าไป
พี่เดี๋ยวอะ
โตแล้วบ่อีนางงาม
อย่าลายหาบอกมันหาคนแคมเถงฮั่นบอกเขาในมี่เขาเอานะ เขาบอกว่าเขาเฮาหาเออบ้านกูแค่บ้านเฮาเฮาหา เป็นบ้า บ่ได้ว่าเฮาไปหาคอยเด้อคนแถวบ้านกูแค่นั้นมันนั้นนั่นนั่นใครเด้ นี่ไม่ได้เว้าพี่ลึก
อืม
เขาคำใหญ่เกี่ยวมาเลย
แซ่บไหม
มา
โตนอกก็ได้หาเสียเลย
มา
อืมเอาหมดมันไม่กินเลยค่ะ
เอาเขาเปาะไหม แล้วนะทุกคน พอดีได้สามกระตา ไปลงดำหน้า
ว่าตั้งใจดี
โลกาก่อน เงงเงงมาทางพี่ ไป ไปไปหน้าไป มาดูไป เอาออด ไป มาพี่มาพี่ มาพี่ไว้ลงมาโลกาเฮอมันหมดตานี่ เว้าหาคนมาโลกามื้อนี้ก็บ่มีผู้มาซ้ำทุกคนเลย
กินน้ำบ่กินน้ำบ่
ฮัลโหลสบายดี
งามเนาะกล้างาม
อย่าไปดำก็ไปดำเด้อ
ไปได้
ฮะ อย่าลิ้นน้ำได้
นะเบาะตัวนี้นี่
โอ้บ้าป่าเดียวนะ
เบาะตัวนี้นี่นะขี้เสร็จแล้วนะ
ขี้ขาก้นนะนะ
ใจบ้าน
กินกระปุกที่ล้อขี้หญ้า หาตั๊กแตนให้มันหาไหม
สบายดี
นิ่มนวลนิ่มนวลมันนิ่มนิ่ม
ดูดล่ะ
เอาไงอ่ะ
มันเบิดเวทเท่านะ
เอาไงอ่ะ ไงอ่ะ
ง่ายอะไรเนาะตัวนั้นเฮ้ย กา
ควายไปไหน แยก
บ้า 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 บ้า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 นี่
เป็นลม
ทองหลายหมู่ลูกกาลูกมุงเนาะ เบิ่งได้เพิ่นผู้นี้นะ
ทำงานหนักจะเป็นลมนะ
อืมคิดหลายดิ
มันเอเวหนักเฮ้ย
นอนแช่นับ
มันเอเวหนักมันเมยเลยนะมันเป็นลมแดดเลยนะแม่นะ
เอ็ดเวนักคือเหลือตั้งโตหากินก้าหมู่เยอะหมู่
เอเวหนักก็เนาะเขาเอเวหนักได้
บักเหยื่อนะมาสู
อ่าเอเวหนักได้
เหยื่อดิออด
ลูกเอเวหนักก่อนว่านะนะลูกเหมย
รับตาเสิร์ฟๆมา
ลูกเหมยเอ็ดหน้าเนาะ เอาบ้าน แล้ว แย่จีน้อยค่าเฮอหน้านี่ระบาดนี้นะมีติ่งมีหนึ่งเลยตาฟีนแล้วนะ
หมู่เว้าอึด หิวแข็งดู หิวแข็ง
หามบ่หามันบ่ดังไฟแล้วบ่
ไป ก็กินนมโนกามักลากอยู่ล่ะ
ฮะ ดังไฟแล้วบ่ เบิ้งเอาผาปาดมันก็มามามาปาดขามันเอา <laughs> เอาปาดขาลุกไวขึ้นเลยนี่
เขาจะปาดขาล่ะ จะไปบดน้องฮันมันเธอมีแต่นแล้วเลย
มา โอ้ย
ลกมาหอดแถวพี่ผัด
เอาพี่แม่
มีแต่หญ้าทั้งหมด
ฮั่นฮั่นแลนแล้วนะ
ออดเอ้ยมาพี่ ผู้แลนอยู่คนหน้า
อาบน้ำดีกว่า
งาบก็ยากนะ อ้าวนี่รู้บ่
เอาคือเลิกตาเข้าบ่เลิกย่า เออเมื่อขังวัว
นะเอาเอานมเมื่ออันนั้นคือมันแล้วก็ขังไว้เด้อ
คำมืดแล้วทุกคนเอ้ยโลกากบ่ได้ชูถ่ายให้เบิ่ง สิขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน ไป ค่ำมืดแล้วทุกคนเอ้ยโลกากบ่ได้ซื้อถ่ายให้เบิ่ง สิขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน ไป
อืม แม่ม่านเฮ็ดกินเพิ่มมันนี่
เพิ่นมาแต่ดำหน้าเนี่ยเพิ่นมาแต่โลกาแล้วก็น้องชายเพิ่นมาแต่สวรรค์ทุกคนเอ้ย ผู้ไปเห็นนะ เพิ่นมาแล้วก็เพิ่นซื้อหอยแครงมาสองโล กับข้าวปุ้นแด้เฮาสิเฮ็ดหอยแครงกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มโทตัสเลย
โอปาวีติ้งนะ ใช่
แม่น้ำตาลเนี่ย
อืม อืม
หอยคือหอยข้าง
ข้าว
เออสะอาดดีนะตรงนี้ บอกเขาสร้างให้ หน่อยใหญ่ดิ
เว้น
อืมตัวนี้นะออกแล้วนะ เอ้ยเอาสามให้นะ
เฮ็ดหลายๆรสน้ำจิ้มมันตัวเอ็ดน้ำจิ้มใส่ไข่นะบ่ถั่วดินนะบ่
น้ำจิ้มโทตัสโทดิน
ในเลือดถั่วตัน
อ๋อมาโทดินเลยไอ้ตัวน้ำพันกระปุ้นเลย
เออเอ็ดหลายๆรสน้ำจิ้มมันกินกับข้าวปุ้นแล้วมันเปิง หลาย คือไม่เอาหม้อตัวผู้มาเอ็ดนี่หม้อห้ามจัง หม้อข้าวปุ้นมันหลาย พอแล้ว
บ่
อืมเห็นสุดเลย คือเลือกไปเติมน้ำพลางอยู่แล้ว
ฮะ
เติมน้ำพลางอยู่แล้วว่ะ
อืมแต่น้ำมันก็
เยอะ อืม
พอแล้วนะ
อืม
ผมก็มา
เชื่อไปไหมนะ
โบก
ดูพวก
ลูกสู้แล้วเก็บไรบ่
ด้านแล้วป่ะนี้
อันนั้น เกะเนี้ยสุดลาย
แล้วบอก
น้ำมันนั้นเด้ น้ำจิ้มแจ่วหวานซื้อกับพันกับปุ้น ต้มไข่ใช่นะ มันหอม มันเป็นไข่หวานแล้วบ่เฮ้ย ต้มน้ำตาลใส่ไข่
โอ้โหเข้มหมดแต่บ่เนาะ ถ้าทำอีแม่ก็ยังน้อยเดียวนี้เอ็ดน้ำจิ้มเงินซีฟู้ดได้เสียบุพ่อ ซื้ออีละ หมดเนาะพี่เล็กเนาะ
นะเฮ้ยต้มเบิ่งหึงยังเป็นอย่างมาตูม
ไม่ซื้อเจียวหวานมัน
อืม เทียมจะตามใช่หรอ
ยังเอาล้างโคกเขาก่อน
โอ้บ่
แมวอีเมียอยู่หืน นี่คือเรียก มืดอันต่ำเลย ยัง
เคยเยี่ยมของเยี่ยมบวงเลย
ยังโทไข่อยู่นะ
แนว
มันบอกเกิดมันจะแมวก็ได้แต่แมวใช่ไหม
เป็นตามมือเด้อ
พอดีแก๊สสบาย
น้ำเดียวมันมีวิธีก้า น้ำเดียวจะเลย เออ น้องกัน
อัมกะอับบาลาบู อับบาลาบู
ผมมังโลกโลกผ้าเขา
ไม่มีเป็นเชื่อบ่
อับบาลาบู
ไล่นะ
หอใบมะทั่วได้หนึ่ง
น่าเชื่อนะท่าน เชื่อโคกอ่ะ
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
ต่ำไข่
เจ้าเขาจะช่วยที่ตามหน้า
กินแล้วแม่
เออ
เขาจะช่วย
กินแล้วอยู่เพิ่
นะ
ขอป้าไม่กิน
ไอ้ลุงเขาเอาได้ปีนี้ เออช่วยให้ก็คูณเลยเขาไว้นะ เออให้โค้งทางมือซ้าย ให้มันยาวนั่น เขาบ้านเขาเอาดำเขาดำ
ยาวเด้อมอนเพลงนะโอ้ยกูจะเอาเป็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไปโอ้
สองคนนี้นะเนาะ
ตึกแท้
โคตรเลยได้
ยอมแล้วเขาว่า
กูกล้ากูกล้าเลย
เอาไงนึงว่าเด้อ
เอาไปชิปเลยนะ
ลาลา ผู้หนึ่งก็ตั้งประจุน
น้ำนอน
เฮ็ดแกเป็นอีกบ่ฮะ
มันกินหลายเธอเลยเนาะ
มันก็หลายถึง
ซื้อมากินเรื่อย
เพลง เราเฮ็ดอะไรเอ๊ะเล่นว่าสิได้บ่
เฮ็ดบ่วงฮักนะ
ๆ
ใช่ปะ
แทงแตกมัน
ชิมอยู่
พอแล้วพอแล้ว
ลูกน้องผมเตือนกันหลายเตือนน้อง
ว่าใช่ลูกน้องกัน
เอาป่ะ
เอ้ยยาวดีๆเลย
แจ้งข้าวหนูโคกรุ่นนี้เนาะ เออโคมมันนี่แข้งเลย
เอาเอาเอา ชิเลอร์นั่งดิ
อืม
นาง
อืม
โอ้เอาบ่เอาอันนั้นเนาะเจ้าบ่เอาอันนั้นมาตั้งเสร็จ เอาคุนะครับเอามาทำ
อืม
เด้คุใหญ่เออ
โอ้สีโอ้ลง
นี่บ่มีว่ามามาโชว์รถมาตั้งอย่างนี้ นี่ปิดก้นมันขึ้น บ่มีอะไรวะ ปิดก้นขึ้น
อืม
เออนี่เอา
โอเค
นี่นี่
อืมอืมไม่ต้องแล้ว
อีนางเลยหายละ
ห้ามมาห้ามขึ้น
บ่
หายไปเลย
เบอร์เรา
น้ำมาโม
ห้าที่มัน
น้ำมา
มาเด้อหายละเมิดได้
เรือมออีหรือบ่
มากินข้าวทุกคนเลย
งอกัน
เห็ดเยอะ
เอ็ดเป็นบ่หาม
นี่
อะไรมาเพียงนึงไม่ติดพานะพอ
โต้งซะนี่เด้อ
เออนี่อ่ะ
สอนกันอยู่ มากเลย
ได้งัดเอาได้หอยแข้งหอยข้าง
อืมกิน
นี่ทำงัดกระได
กินได้ไหมนะ
เพื่อเป็นตอนนี้นะ
เชื่อ
มาได้นางเอ้ย
นางนางมาเด้อมาเด้อ
อาบแล้วแล้ว
สู้อาบแล้ว
แล้ว สู้แล้ว
กินด้วยครับเรื่อง
ลิซ่ากา
อยู่
อยู่กลางก็โรค
แมวตันมาเลยที่ข้าวบาง
เลยมา
เอาย่างอยู่ตามเนาะย่าง
อยากจะเอามาแกง
แต่มัน
ตามนึ่งไว้
บ่จัก
กินได้นะ
เชื่อมันเลย
ไอ้นั่นนี่เด้
มาอุ่นเนาะ
สองอัน อ้าวแกะ
เอาบุกสองอันผูก
บุ้งสองอันก็ได้
โอ้
อ่ะ น่ากินน่าจะแกง ลูกเพื่อนนี่ฉันเนาะ มันได้เป็นเลิศเป็นเลิศ
ห่อไม่เบิ้งใบมันทั่วนี่
กินเอาไปจาน เดี๋ยวชาติได้กัน
โอ้ไม่ได้กินเลย
เบิ้งไอ้เหอะ
ไม่แดงแก้
เลยแน่นก็ได้ก็ได้
เลย
มันจะสุก
เอา
ชุบหมอก
ไม่ได้สูงเลย
เจ้าช่องเจ้า
แกนสุก
นี่เลิศเลยเนาะ
นี่เหรอเจ้า
เฮ้ยมันมัน
แบบโลกออกมาน่ะบ่ต้องตักไว้นั้น
มัน
เทาะทิ่มโดดน้ำนะ ลุกคนละ
ได้แต่แกงก็ได้จุ่มลงไปสลาสลาเอาขึ้นแล้ว
กินได้
อันนี้เจ้าแกงนะเนาะ
ดิบกินดิบก็แล้ว
แบบเฮาโลกมันนั้นเลย
ซ้ำนั่นเลือดความคักเนาะ
มันโน่ค่ะ
อันนี้มันเหมือนแล้วมันนุ่ม
มามาเท่าเลยมันได้จักเดือนเลย
ได้กินบ่แม่ เอ้ย
แกก็บ่ปิด
เอาโบ่งก้านเดียวนะมันบ่ได้
อ้าวอีนางไปสิเด้อ
งอกไปเลย จงมาแล้วบ่
กินนี่ก่อน มันเลยเบื่อ
เอาไหมเอามันบ่ได้
ปลา เตรียมหมดเลย
มีดอก
ได้อีก เก็บไว้
เอา
เห็นนะเห็นนะ
อยากจะก่อนห่อแกะก่อน
แม่แม่ เลือกเขา
มาแล้วหมดซอยนี้แล้ว งอกมาแล้ว
งอกเรือนะ
แล้วอีกเท่า
จักหายเดียวเหลือเมื่อกี้นี่เด้
ให้กับเรื่องเอาหมอน
หมอน
เอาเลย
งอกบ่ได้กิน
พอลูกพอ มาจะกิน
เมื่อทนในเรื่องหวยเด้อ กินมาเพิ่มมาเนี่ยจบอ่ะ
อืมครับ
มาทะเล ก็เข้าก็เป็นพัดจากผู้ของปลายังทำดูนะ
ปลากระปุ้นแล้วเนาะมันนี้เนาะ
บ้านน่ะ
เอาแม่กระปุ้นนะ
อืมเยอะ
ก็กินล่าวะนี่
อืม
พัดกับปุ้นนะครับมาพัดเลยกินล่าเลยแต่กินข้าว
ได้กินหรือเปล่า หน่อยนี่นะ แกบ่ได้นะบ่นะ
เอาปลาดูจิ
กินไหม
มาสิแก
เอาก่อนแกะก่อน ยังหักโทมตัวอะไร
แกเฮ้ยพอหรือไอ
แต่เป็นมั้ย
เก่งนี่เนาะ
มันก็เห่าเลย
แกแล้วมันเห็นเหาะเห็นเหาะแก
มาหน่อย
เขากิน
มันก็แกะเฮ้ยนะแม่
เป็นตู่กันเนาะ
โอ้เป็นกับมือกูจะเอาอย่างนี้มือมือไปแม่
อ้าว อี
แกแกพอตัวกินพอดีเลยเลย
มือกินอันเฮิรนบ่เปิดมันนั้นเฉยจนบ่เยอะ
จาน กินไม่จานเมื่อบัดจะกินข้าวได้ แล้วเอาเกิดมา ค่อยเอาไปแล้ว กินมือสิ
มีปลานิ่นเนาะ
อืม
ปลานิ่นปลา
ก็บอกกินหมูยัดน้ำหมูว่าคนบ้านนอก
ปลา หอมขำนะ
มือเหรอ
ปลา ลึกอะไร
ให้ไปฮึ อันเดียวก็ได้บวงบ่หลาย
โอเค อืมเกิดลูกก่อน มือทุกคน ลูกสาวลูกสาวเยอะนมได้ กินเจอไม่รู้อีพอการยังมือเลยดึกดื่นละ
โอเค ทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคน ขอขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เอ้ยอย่ามา เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพอๆเดี๋ยวไม่คือเก่าทุกคนบ๊ายบาย